ครับสวัสดีครับจากช่องชัช ชัยภูมิ ชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับ <laughs> วันนี้จะพามาสามคนอีกมาสามคนไง คุณยายภูมิ คุณยายภูมิไอ้ชัช ชัยภูมิแล้วก็ไอ้ชัย ก่อนอื่นก็มาดูว่ารถมันสวยจริงนะครับ นี่ สวยสวยมากสวยมากนะ ยายยายมีรถเก๋งก็มีแล้ว รถกระบะก็มีแล้ว
ยายอยากได้ 10 ที่นั่งมีบ่บักหลา โอ้ยยาย 7 ที่นั่งก็พอแล้ว
เอาก็คันนี้ก็เอาด้วยล่ะยาย ทั้งกระบะทั้งนั้นก็มีเราต้องมาเอาคันนี้ล่ะยายเพราะว่า มันมีแล้วเนาะอันน่ะอันนี้บ่ทันมียายก็มาซื้อคันนี้ล่ะ
ซื้อรถยายซื้อรถ
เอานี่ไอ้ชัยสนับสนุน เอามันงามอีหลีนะครับนี่ สภาพ
สภาพมีหยังครับ เทวดาติครับ
โอ้ยไม่ถึงเทวดาหรอกเจ้าก็เข้าไปใช้ก็ได้ สภาพมันประมาณแค่เอานางฟ้าก็พอละเทวดาสูงโพดก่อนนึงเรามาเบิ่งตาก่อน
ตาคือใสกิ๊กเลย
เอาแน่นอนเลยครับ ตาใสดิถ้าไม่ใสเขาว่า ตาขี้โลกเจ้าก็ว่าไป ตาเหลืองอะนะอันนี้บ่เหลืองเด้
เกียร์อิหยังนี่ล่ะ
เอาเกียร์ออโต้ยายยายขับเป็นอยู่บ่
โอ้ยยายก็ขับเป็นแล้วเนาะขับบ่เป็นยายสิมาเบิ่งเฮ็ดหยังล่ะ
อ้าวเกียร์ออโต้ครับขับง่ายขับง่ายนะยายนี่มีเขาเรียกว่ามีที่ใส่เกียร์ที่พวงมาลัยด้วยนะนี่ยายเห็นบ่
ยายเห็นแล้วล่ะ
มีบวกกับลบนะยายนี่บวกบวกกับลบ ถ้าสมมติว่าคุณยายขับขึ้นเขาก็ลบลบนะลบก็หมายความว่าทดเกียร์ลงมาละขับได้ บางคนว่าโอ้ยอันรถออโต้นะมันใส่เกียร์ได้อยู่บ่เอาก็ใส่ได้หรือว่าใส่เป็นเกียร์ก็ได้นี่แต่เรามาใส่ที่นี่แทนไงเนี่ยเวลาขับไปนะถ้ารถวิ่งเร็วก็บวกบวกบวกเนี่ย
บักหลาบ่มีคูณกับหารบ่
โอ้ยเขามีแต่บวกกับลบเจ้ายังมาถามหาคูณกับหารย้ายนี่ก็ได้เบาะหนังอย่างดีครับ เบาะหนัง
หนังอิหยังล่ะ
โอ้ยหนังหยังก็สร้างตัวยาย <laughs> เจ้าก็สอกผมคักก็มันดีก็แล้วกันก็เป็นเบาะหนังไงเบาะหนังแท้เดิมโรงงานครับ นี่ยายมาเบิ้งอันนี้ นี่เห็นบ่ตากระจก
เปิดดากให้ยายเบิ่งเนี่ย โอ้ยยายก็ได้ เปิดท้ายเปิดท้ายยาย ยายก็บอกไปเปิดดากเปิดคนงามอยู่เลยล่ะยาย สวยเลยครับ เบาะปรับปกติเลยยาย ช่วงล่างเป็นจั่งใดบักหล้า
โอ้ย ช่วงล่างกับโช้คยี่ห้อโทกิโกะนะครับ เกาะถนนดี นุ่ม นิ่ม หนืด โอ้ เกาะถนนดียิ่งขึ้นเลยสำหรับโช้คชุดนี้
แม่นแท้บ่ครับ
เอา ใช่ ลองมาดู ถ้าไม่เชื่อ
ครับ เป็นไงบ้างนะครับกับการรีวิวกับคุณยายมาซื้อรถปาเจโร่นะครับ ก็สำหรับคันนี้ก็ถ้าซื้อเงินผ่อนก็ 4 ต้นๆ นะครับ ถ้าว่าเงินสดก็ 3 ปลายๆ นะครับ หรือว่าจะลดจะต่อรองกันยังไงก็ทักมาโทรมาได้นะครับ ที่ช่องชัยภูมิครับ 0649427158 นะครับ เดี๋ยวไปดูอีก 4 คันครับ ตอนนี้ก็เหลือ VVP 7 ที่นั่งเหลืออยู่ 4 คันนะครับ ก็มีฟอร์จูเนอร์เกียร์ธรรมดานะครับ 400,000 ต้นๆ นะครับ นี่ ซื้อส่วนลดได้อีกนะครับ แล้วก็เป็นโมเอ็กนะครับ เครื่อง 2005 แล้วก็เครื่อง 1.9 นะครับ แล้วก็ปาเจโร่คันหนึ่งครับ มี 4 คันนะครับคันนี้
ครับ สำหรับท่านใดที่จะมาดูรถนะครับ โทรมาก่อน ทักมาก่อนนะครับ เป็นหยังครับ อ๋อ ก็จะได้เตรียมข้าวปลาอาหารไว้ต้อนรับนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องชัช ชัยภูมิไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว ไปแล้ว